มาครับคุณผู้ชมวันนี้จะพามาดูเจ้า Camry กับเจ้า Altis นะครับว่าเป็นรถสเปคไหนกันบ้างราคาเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมพาดู Camry 4 คันไฮบริด2คันน้ำมัน 2 คันคุณผู้ชม และก็ตัว Altis เป็นตัว ไฮบริด2คันนะครับน้ำมัน 2 คันเหมือนกันสำหรับท่านใดที่กำลังมองหา Camry มาจัดได้เลยที่ผมมี เป็นเกือบ 20 คันคุณผู้ชมส่วน Altis มี 5-60 คัน ถ้าจะพาดูในคลิปคงพาดูไม่หมดครับสำหรับท่านใดที่ดูคลิปจบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตี๋ด้วยนะครับจะมีรถดีๆรถเกรด A มือ 2 แบบนี้มาให้คุณผู้ชมได้ดูทุกวันเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไปดูคลิปกันเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมตี๋เพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายบริษัทเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้พบกับผมอยู่ในช่องตี๋รถเก๋งน่าใช้นะครับหลักๆจะเป็น Camry กับ Altis นะคุณผู้ชมนะครับก็จะมีเสริมพวก Accord แล้วก็ Civic บ้างนะครับหลักๆจะเป็น2รถเก๋งใหญ่กับเก๋งเล็กนะครับ วันนี้ผมพามาดูนะครับสำหรับเจ้าตัว Camry แล้ว Camry กับตัว Altis นะคุณผู้ชมนะครับ ว่าตอนนี้มีเหลืออะไรกันบ้างเหลือตัวไหนกันบ้างคุณผู้ชมนะครับแต่รถที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีติดจองบ้างรอปล่อยบ้างนะคุณผู้ชมนะครับทักมาโทรมาถ้าอยากรู้รายละเอียดนะครับเบอร์โทรทิ้งไว้ให้ด้านล่างขวามือเบอร์โทร 0942035066 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับถ้าอยากรู้รายละเอียดคันไหนนะครับแคปป้ายทะเบียนมาเลยนะคุณผู้ชม ผม ตอบได้ทุกคำถามนะครับสงสัยด้านไหนตอบมาเลยอยากดูรายละเอียดรถคันไหนสอบ อยากรู้ rate ราคาผ่อนเท่าไหร่นะครับ ทักมานะครับ add มา add ไลน์มาทักมาหรือโทรมาก็ได้นะครับอ่ะวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ตัวเจ้า Camry ตัวนี้จะเป็นตัวโฉมเก่าอยู่นะคุณผู้ชมนะครับคันนี้จะราคาเสนอขายอยู่ที่ 579,000 บาทคุณผู้ชมนะครับเป็นตัว 2.5G นะสำหรับคันนี้เป็นปี 2027 ระยะการใช้งานเพียง 130,000 โลประมาณนี้นะครับแสนแสนต้นๆนะคุณผู้ชมครับเป็นตัวน้ำมันนะครับตัวนี้จะเป็นตัวโฉมเก่านะครับ อยากรู้รายละเอียดนะครับ รายละเอียดตัวรถหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปแยกคันไหนว่า โครงสร้างเดิม body เดิมหรือเปล่าผมรับประกันนะครับโครงสร้าง body ทุกคันเดิมทั้งหมดนะคุณผู้ชมรับประกันชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแต่ว่าตอนนี้ที่ไม่ได้เปิดให้ดูก็เพราะว่ารถปิดไปแล้วนะครับเนื่องจากตอนนี้เป็นเวลาเลิกงานแล้วนะครับพรุ่งนี้ผมหยุดผมก็เลยมาถ่ายคลิปอัดไว้เผื่อลงพรุ่งนี้นะคุณผู้ชมนะครับถ้าสนใจทักมาโทรมาได้นัดผมมาหน้าร้านได้วันหยุดผมก็สามารถเข้ามาได้นะครับคุณผู้ชมถัดมานะครับ ตัวนี้ได้เป็นตัวโฉมใหม่แล้วคุณผู้ชมเป็นตัวไฮบริดใครที่กำลังมองหารถ เก๋งใหญ่นะครับ ไว้ใช้งานนะครับ ขับประจำนะคุณผู้ชมนะครับ ตอบโจทย์กับการใช้งานแน่นอนนะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอนสำหรับตัว 2.0 ไฮบริดคันนี้นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 829,000 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับ มาจัดกันเลยนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นตัวไฮบริดพรีเมียมน่าจะตัว MNC นะคุณผู้ชมนะครับ ออกเป็นตัวไฮบริดพรีเมียมแต่ว่าก็เป็นปี 2020 แต่เป็นตัวท็อปแล้วนะคุณผู้ชมนะครับสำหรับตัวนี้เป็นสีดำๆออกถ้าโดนแสงจะเหลือบม่วงๆแบบนี้คุณผู้ชมนะครับสีเป็นไงสวยสวยจัดคุณผู้ชมนะครับ สีออกเหลือบม่วงๆนะครับ คันนี้ทะเบียน 7528 นะครับ มาต่อกันที่นะครับคันข้างๆกันนะครับคันข้างๆทะเบียน 5867 นะคุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวน้ำมันล้วนนะ เป็นสีขาวคุณผู้ชมสีหายากสีขาวมุก 699,000 บาท ตัว 2.0G คุณผู้ชมนะครับ ถ้าเป็นโฉมใหม่นะครับ จะได้เป็นตัว เครื่อง 2.0 นะครับ ที่ไม่ใช่ตัว ไฮบริดนะครับคุณผู้ชมนะ บางคนบอกว่าตัว 2.5 ไฮบริดกับ 2.0G ตัวไหนประหยัดน้ำมันกว่ากัน ผมบอกได้เลยว่าตัวไฮบริดประหยัดน้ำมันเครื่องใหญ่กว่าก็จริงนะครับ แต่ใช้ระบบไฮบริดคุณผู้ชม ตัดมาต่อกันอีกหนึ่งคันนะครับ ก่อนที่จะไปดูอัลติสกันนะคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นเจ้า Camry เป็นตัว 2.5 ไฮบริดเหมือนกัน ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียม เหมือนกันน่าใช่คุณผู้ชมครับ เป็นตัวพรีเมียมเหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นสีออก เหลือบ เหลือบฟ้าฟ้าคุณผู้ชมดำเหลือบฟ้าฟ้านะครับ 989,000 บาทนะครับ เป็นพรีเมียม MNC ตัวท็อปสุด ตัวเมื่อกี้ก็เป็นท็อปสุดเหมือนกัน นะครับ แบบตัวไฮบริดพรีเมียมแต่ตัวนี้น่าจะเป็น MNC นี่น่าจะเป็น ผมไม่มั่นใจว่า มันแตกต่างกันตรงไหนนะคุณผู้ชมออปชั่นเหมือนกันเลยนะครับ ต่างกันน่าจะต่างกันแค่ ปีนะคุณผู้ชมนะครับ ผมไม่มั่นใจนะ ตัวนี้ปี 2021 นะครับ แต่คันเมื่อกี้น่าจะปี 2020 คุณผู้ชมครับ คันไฮบริดพรีเมียมตัวนี้นะแต่ออปชั่นเหมือนกัน ครบครันเหมือนกันทุกอย่างนะคุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้ปี 2020 คุณผู้ชมนะครับ ความแตกต่างก็น่าจะเป็นที่สีนะครับ แล้วก็ตัวไฟนะครับ ตัวไฟเหมือนกันคุณผู้ชมนะครับ แต่แตกต่างกันที่ตัวแม็กน่าจะเป็นตัวแม็กคุณผู้ชม MNC นี่น่าจะ มันจะเป็นแม็กอีกแบบหนึ่งนะ มันจะเป็นแม็กที่ดูแบบว่าหล่อๆสไตล์ แบบสปอร์ตนิดนึงคุณผู้ชมนะครับ พามาดูแบบละเอียดละเอียดชัดๆกันคุณผู้ชมนะครับ ทีนี้นะครับดู Camry 4 คันแล้ว เดี๋ยวผมพาดูอัลติสอีก 4 คันคุณผู้ชมนะครับ มาเริ่มกันที่คันนี้นะครับ คันนี้ ป้ายทะเบียน 7642 คุณผู้ชมนะครับ เป็นตัวไฮบริดนะตัวนี้นะครับ อัลติสตัวไฮบริดก็ประหยัดน้ำมันเหมือนกันนะครับ เป็นตัวไฮบริดสมาร์ทตัวเริ่มต้น 539,000 บาทคุณผู้ชมนะครับ เป็นไฮบริดสมาร์ทตัวเริ่มต้นนะครับ สีขาวนะครับ สีขาวมุก สีหายากอีกเช่นเคย ส่วนใหญ่จะมีแค่สีบรอนซ์เงินนะ ส่วนใหญ่จะเป็นรถ ไม่ใช่ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดคุณผู้ชมจะเป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะครับคุณผู้ชมนะ มาต่อกันที่ ดูตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นตัว รองท็อปคุณผู้ชมนะครับ เป็นตัวท็อปเลยคุณผู้ชมนะครับ ขออภัยนะครับ เป็นตัว 1.8 ไฮบริดไฮนะครับ เป็นตัวท็อปเลย 559,000 บาท เป็นรถปี 2019 คุณผู้ชมนะครับ ขออภัยหากผมไม่แม่นนะครับ ผมจะพยายามดูใบหน้ารถให้นะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ ทักมาโทรมาหาตี๋ได้เลยผมเชียร์คันนี้นะครับ เครื่อง 1.8 เร้าใจ พอสมควรนะครับ ไม่ต้องถึงแบบว่าเครื่อง 2.5 ไฮบริดก็ได้นะครับ และประหยัดน้ำมันกว่านะครับ ตัว Camry สำหรับท่านใดที่ไม่อยาก ผ่อนเยอะนะครับ ผ่อนสบายๆ ผมมองว่า ตัวไฮบริดกับตัว อัลติสที่เป็นตัวไฮบริดตอบโจทย์อย่างแน่นอนคุณผู้ชมอ่ะคันนี้ป้ายทะเบียน 5517 คุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวไปต่อนะครับ กันในตัวของน้ำมันกันบ้างคุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว น่าจะเป็นตัว ได้เป็นตัวนิวแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับทะเบียน 6916 นะครับคันนี้ราคา 479,000 บาท เป็นตัว 1.6G เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะครับคันนี้ รถปี 2019 คุณผู้ชมนะครับ ขออภัยหากผมต้องดู ใบบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับคุณผู้ชม ส่วนใหญ่ตัวนิวออกมานะครับ จะเป็นหน้าเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันนะของตัวอัลติสกับแคมรี่นะครับ แต่ตัวนี้จะแตกต่างนะครับ จะแตกต่างจาก ตัวไฮตัวท็อปนะครับ ตัวรองท็อปนิดๆหน่อยๆนะครับ แตกต่างกันที่ไฟนะครับ ส่วนใหญ่จะแตกต่างกันที่ไฟคุณผู้ชม แล้วก็พวกแม็กแบบนี้นะครับอ่ะไฟตัวนั้นเป็นไฟโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ มีเส้นนะครับ สีฟ้าโลโก้ไฮบริดนะครับไฟเลี้ยวเป็นลาย guiding และ daylight เป็นลาย guiding มี2แถบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างของตัวไฮบริดเริ่มต้นนะครับ ตัวเริ่มต้นจะ เป็นแบบนี้คุณผู้ชมนะครับไฟ daylight จะเป็นหลอดยังเป็นหลอดโปรเจคเตอร์คู่แบบนี้อยู่นะครับ ผมเป็นหลอด LED แบบนี้อยู่นะครับ จะยังไม่เป็นลาย guiding นะ ส่วนตัวไฟหลักนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์เหมือนกันทีนี้มาดูตัวนี้ 6916 ป้ายทะเบียนครับเป็นตัว 1.6G คุณผู้ชมนะครับ เป็นปี 2019 นะครับ 479,000 คุณผู้ชมท่านใดสนใจทักมาได้เลย ไม่อยากใช้ ตัวไฮบริดนะครับ ผมพาดูทั้ง ไม่อยากใช้ตัวไฮบริดอยากได้ ตัวน้ำมัน เป็นตัวไฮบริดเป็นกังวลเรื่องแบตก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ผมพาดูทั้ง 2 รุ่นทั้ง 2 แบบ ให้คุณผู้ชมตัดสินใจ รถทุกคันรับประกันโครงสร้างบอดี้เดิมนะครับ จากโรงงานเล่มไม่มีชำรุดสูญหายเรากล้ารับประกัน หากซื้อรถที่ตี๋ไป แล้วคุณผู้ชมไปตรวจสอบเจอภายใน 7 วันเข้าศูนย์ไปตรวจสอบเจอ มาเอารถมาจอดที่ บริษัทตี๋ได้เลย ตี๋รับซื้อเงินคืนเต็มจำนวน คันนี้เป็นตัว 1.8 GR Sport คุณผู้ชม 629,000 บาท ใครที่กำลังมองหารถดีไซน์สไตล์สปอร์ต มาจัดคันนี้เลยนะครับ ออปชั่นครบนะครับ เป็นเครื่อง 1.8 นะครับ เครื่องเร้าใจกว่าตัว 1.6 แน่นอน แล้วก็มีโหมดสปอร์ตด้วยนะคุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้ดีไซน์หลักๆนะครับ จะเหมือนตัว ไฮบริดทุกอย่างอ่ะแต่ตรงนี้จะไม่เดินเส้น ตัวนี้เป็นตัวท็อปของรุ่นน้ำมันแล้วนะครับ จะไม่เดินเส้นสีฟ้าแบบนี้ที่เป็นโลโก้ไฮบริดนะครับ แต่ทุกอย่างไฟ daylight ไฟลงไฟเลี้ยวนะครับ เป็นลาย guiding เรียบร้อยแล้ว ตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เน้นในเรื่องความสปอร์ตนะครับ เป็นสีขาวตัดด้วยสีดำแบบนี้คุณผู้ชมนะครับล้อแม็กเป็นสี two-tone นะครับ สีดำเป็นสี two-tone แบบนี้ สีดำตัดมาด้วยออกสีเงินเงินแบบนี้ระบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อคุณผู้ชมครับ ตัวนี้สวยนะผมชอบเขาอย่างหนึ่งนะครับ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวดี แล้วชุดตรงชุดแต่งเขาทำมาได้ลงตัวนะครับ อ่ะพาดูกันทั้ง 4 คันเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมนะครับ จะบอกรายละเอียดนะครับ หลักๆนะครับ ในรถที่ตี๋นะครับ รถที่ตี๋เนี่ย รับประกันได้เลย เครื่องไม่มีปัญหาเกียร์ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องโครงสร้างบอดี้เดิมแน่นอนคุณผู้ชมเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับสำหรับท่านใดที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทักตี๋มานะครับ โทรมาหาตี๋ได้เลยแคปป้ายทะเบียนรถเอ๊ะคุณตี๋ผมอยากดูรถคันนี้นะ อยากดูรถคันนี้ช่วยรีวิวแบบละเอียดละเอียดให้ดูหน่อย ผมจะพาดูในส่วนของเรื่องโครงสร้างเอกสารนะครับ โครงสร้างบอดี้เดิมเอกสารเดิมๆจะพาดูรายละเอียดกันเต็มๆเลยว่า จะ ดูกันตรงไหนสำหรับท่านใดที่ไม่รู้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ